ดาวเสาร์ย้ายมีผลกับราศีมิถุนยังไง ดาวเสาร์เดิมของชาวราศีมิถุนมาจากตำแหน่งมรณะ แปลว่าเส้นทางใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยไป และการเปลี่ยนแปลง รอบนี้เดินเข้าสู่ตำแหน่งสุภะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะรู้สึกชอบในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น อยากจะเปลี่ยนสิ่งเดิมๆที่อยู่ใกล้ตัว ปรับเปลี่ยนแนวความคิด วิถีการใช้ชีวิต นิสัยเดิมๆ เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น การเดินทางครั้งใหม่จะช่วยเปิดโอกาสและมุมมองต่างๆให้เรา ดังนั้นถ้าชาวมิถุนคนไหนพอจะเดินทางกันได้ ในปีนี้อยากให้ลองออกเดินทางดู ก็จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้น พบเจอแรงบันดาลใจใหม่ๆ จะต่างประเทศหรือในประเทศก็เอา ขอแค่ลองไปเปิดมุมมองใหม่ๆก็พอ ส่วนใครที่คิดจะเปลี่ยนที่อยู่ หรือย้ายไปอยู่ทางไกล ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเช่นกัน การงานทำธุรกิจทางไกลดี งานออนไลน์สายต่างประเทศดี ราศีมิถุนเหมือนโดนวางหมากไว้แล้วว่าจะต้องลงมือทำก่อน มันถึงจะดี ถ้าอยู่นิ่งๆ จะทำให้ไม่ได้รับอิทธิพลอะไรจากดาวเสาร์รอบนี้ แต่อาจจะได้เป็นความทุกข์แทน เพราะจะมาเสียดายวันเวลาที่ผ่านไป แล้วมันย้อนคืนมาไม่ได้ หรือถ้าใครไม่มีไอเดียอะไรจริงๆ ลองหาเพื่อนหรือพูดคุยกับเพื่อนทางไกลดู หรือลองไปถามเพื่อนที่เขาเคยไปเรียนไกลๆ หรือเพื่อนต่างจังหวัดดูก็น่าจะดี อาจจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตได้